ร้อยแปดสิบแปด แห่ง โดยแบ่งเป็นแต่ละประเภทดังนี้ ร้านเกมและอินเทอร์เน็ตจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยหก แห่ง ไขในการขออนุญาตประกอบการ ดังนั้นสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นในฐานะหน่วยงาน
ที่ศาลาประชาคมจังหวัดขอนแก่น นายสมบัติตรีวัฒน์สุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานมอบประกาศนียบัตรแก่ร้านเกมที่สมัครเข้าร่วมโครงการดังกล่าวทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบหก แห่งค่ะ และผ่านการประเมินร้านเกมขาวอีกจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ร้าน หนึ่งถึงสาม ดาวดังนี้ ร้านเกมที่ผ่านการประเมินระดับ หนึ่ง ดาวจำนวน ยี่สิบแปด ร้าน ระดับ สอง ดาวจำนวน ห้าสิบหก ร้าน และระดับ สาม ดาวจำนวน ห้าสิบสาม ร้าน โครงการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจแก่ผู้ประกอบการตามพระราชบัญญัติภาพยนตร์และวิดีทัศน์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เพื่อที่จะพัฒนาสู่ร้านเกมสีขาวจังหวัดขอนแก่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ จัดขึ้นเพื่อพัฒนาหรือยกระดับให้ร้านเกมได้พัฒนาตนเองและได้มาตรฐาน โดยอยู่ภายใต้การปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมาย และระเบียบเงื่อนไขที่เป็นกติการ่วมกันทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นได้ฝากถึงผู้ประกอบการร้านเกมค่ะ ว่าร้านใดที่มีมาตรฐานก็ขอให้รักษามาตรฐานที่ดีไว้ให้เป็นแบบอย่างและก็พัฒนาให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้น และยังเป็นกำลังใจให้แก่ผู้ประกอบการร้านเกม ได้พัฒนาสู่การเป็นร้านเกมที่ดีมีมาตรฐาน มีความเจริญก้าวหน้า ก้าวเดินไปในทิศทางที่สร้างสรรค์และเป็นประโยชน์ต่อสังคมค่ะสำหรับจังหวัดขอนแก่นในปัจจุบันมีสถานประกอบการตามพระราชบัญญัติภาพยนตร์และวิดีทัศน์แต่ละประเภทดังนี้ แบ่งเป็นร้านเกมจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยหก แห่ง ร้านคาราโอเกะ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า แห่ง ร้านเช่าจำหน่ายแลกเปลี่ยนภาพยนตร์และวิดีทัศน์ สามสิบเจ็ด แห่ง และโรงภาพยนตร์อีก ยี่สิบเอ็ด แห่งค่ะ